เนวินมั่นใจบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะคองอันฮานอย FC ศึกชิงแชมป์สโมสรอาเซียนวันนี้ ชี้ศักดิ์ศรีไทยลีก ความเคลื่อนไหวก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนรายการช้อปปี้คัพ 2024-2025 รอบชิงชนะเลิศเลกแรกระหว่างปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับคองอันฮานอย FC ที่จะฟาดแข่งกันในวันนี้คิกออฟเวลา 19:30 น.ณ ฮังเดสเตเดียม ล่าสุดนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโพสต์ข้อความเพจลุงเนวินถึงแมตช์ดังกล่าวระบุว่าชิงแชมป์เบอร์1อาเซียนคือเป้าหมายของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไทยลีกคือลีกที่ดีที่สุดของอาเซียนคือเป้าหมายของแฟนบอลชาวไทยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาเยือนวันนี้เพื่อ2เป้าหมายนี้เป็นแชมป์สโมสรอาเซียนเพื่อประกาศให้อาเซียนรู้ว่าไทยลีกเป็นลีกที่ดีที่สุดในภูมิภาคอาเซียนนอกเหนือจากการมาเอาคืนคองอันฮานอย FC ที่เราเคยมาแพ้นัดแรกของรายการช้อปปี้คัพที่สนามแห่งนี้การได้มาพบกันในรอบชิงชนะเลิศมีถ้วยแชมป์เป็นเดิมพันเป็นรางวัลแห่งศักดิ์ศรีของสโมสรและของลีก2ประเทศเป็นเกียรติยศซึ่งเป็นเรื่องที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะต้องทำให้ดีที่สุดไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อศักดิ์ศรีของไทยลีกและเพื่อความสุขของแฟนบอลไทยทุกคนเราเรียนรู้ความผิดพลาดจากครั้งก่อนติดตามทุกเกมของคองอันฮานอย FC อย่างต่อเนื่องเพื่อนำมาวางแผนสำหรับเกมชิงแชมป์วันนี้การต้องลงสนามชิงแชมป์นัดแรกซึ่งเป็นเกมเยือนเป็นเรื่องที่วางแผนยากมากแต่เรามั่นใจว่าจะเอาผลการแข่งขันที่ดีกลับบ้านได้และเราคาดหวังว่าเกมเยือนในบ้านเราต่อหน้าแฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเต็มสนามเราจะจัดการให้เบ็ดเสร็จคว้าแชมป์สโมสรอาเซียนมาครองได้สำเร็จแต่ถ้าวันนี้มีโอกาสเราจะเป็นแชมป์ตั้งแต่เกมเยือนเพื่อให้เกมในบ้านเป็นเกมฉลองแชมป์3วันในเวียดนามแฟนๆชาวเวียดนามมีความคึกคักมากกดดันเรามากพอสมควรแต่ทีมของเรามีความพร้อมมีความมั่นใจมีความมุ่งมั่นที่จะทำได้สำเร็จตามเป้าหมายและนำชัยชนะกลับไปฝากแฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้รู้ว่าไม่ง่ายแต่เรารู้วิธีที่จะเอาชนะได้การรักษาระเบียบวินัยและทำได้ตามแผนการเล่นที่ทีมวางไว้จะเป็นหัวใจสำคัญที่นำทีมสู่ชัยชนะได้ขอให้แฟนๆจากประเทศไทยส่งกำลังใจส่งเสียงเชียร์มาให้พวกเราทางนี้ด้วยพวกเราจะทำให้ดีที่สุดและไม่ทำให้ผิดหวังบุรีรัมย์ยูไนเต็ด